นี่ก็เป็นตัวช่วย อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ จากน้ำด่าง จากน้ำน้ำด่างไฮโดรเจนเมื่อกี้เนี่ย ก็ มาแยกอีก แยกให้เป็นแก๊ส ก็จะเห็นสีฟ้านี่เริ่มทำงานแล้ว นี่ก็สูดหายใจเข้าปอด โควิดนั่นมันลงปอด เพราะนั้นปอดของเราต้องแข็งแรงครับต้องเสริมสร้างพลังให้กับปอด ฝึกหายใจนะครับ ทำอย่างไรถึงจะปอดแข็งแรง สูดให้เต็มที่แล้วกักไว้ และปล่อยออก ทำให้ได้นะฮะต่อเนื่องสักวันละ สิบยี่สิบ ครั้ง เดี๋ยวท่านก็ลืม นึกได้เมื่อก็สูดเข้าไป ปอดจะขยายตัวฮะ และรับรองถ้าท่านทำทุกวันเนี่ยนะฮะ เวลาท่านไป เอ่อไปพบแพทย์พยาบาลก็จะวัด อุณหภูมิ วัดการเต้นของหัวใจแล้วก็จะวัดออกซิเจนในร่างกาย รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดฮะ สูดเข้าไปเต็มที่กักไว้นิด ปล่อยออกมาทำอีก ปอดจะได้ขยายให้เต็มที่นะ เป็นการออกกำลังกายให้กับปอดด้วยและปอดจะแข็งแรงฮะ แล้ว โควิดมามันจะกินปอดเราก่อน แต่ปอดเราแข็งแรงก็แข็งแรงก็ต้องสู้กันนะ <laughs> นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นนะฮะ เห็นตัวเล็กๆนี่ก็เอาเรื่องมาหลายตังค์หมดฮะ อย่าลืมนะฮะ หายใจเพื่อเพิ่มพลังให้กับปอด <laughs> สู้กับโควิดนะครับ